លុយថៃខ្ញុំស្អប់វាខ្លាំង
เขมรเผาเงินบาทไทย ไม่เคยสำนึกบุญคุณประเทศไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ แปดโมงครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ถูกแชร์ ในโซเชียล กำลังเป็นไวรัลนะครับในเพจกัมพูชา ปลุกกระแส นะครับ เกลียดคนไทยเกลียดประเทศไทยอ่านะครับ อ่าพากันออกมา ทำคลิปเผาเงินบาทไทยนะครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกท่านฝากคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะครับ
វាខ្លាំងណាស់លុយថៃឯងឆែអស់ទៅឯងចង់បានទឹកដីខ្មែរឯងមើលហើយឯងមើលហើយឯងមើលលុយថៃជាប់អើយដល់តែហើយបើចោលធំម្រាប់មើលនេះអើយលុយថៃខ្ញុំស្អប់វាខ្លាំងណាស់លុយថៃឯងឆែអស់ទៅឯងចង់បានទឹកដីខ្មែរឯងមើលហើយ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือพฤติกรรมเขมร
ឯងមើល ហើយឯងមើលលុយ ថៃ អើយ
เพราะช่วงนี้สถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา
ដល់តែ ហើយ បើចោលធំ ម្រាប់ មើលនេះអើយ
กำลังร้อนระอุ สองประเทศนี่คือปิดด่านถาวรใส่กันแล้วนะครับ อ่าชาวเขมรก็เลยเต็มที่ปลุกกระแส มันมาจากผู้นำเขมรแล้วล่ะนะครับมันมาจากฮุนเซนด้วยนะครับก็เลยทำให้พวกพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ต่ำทรามแบบนี้นะ เขมรก็เลยทำได้ นะครับเห็นผู้นำเป็นก็เลยเป็นด้วยกันนะครับ เรื่องการเผาเงินบาทไทยเนี่ยนะ เขมรกลุ่มนี้เนี่ยก็เคยทำงานในประเทศไทยนั่นแหละนะครับจำหน้าไว้นะครับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ครับสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเนี่ย อ่าเรียกทูตไทยกลับ ลดลดระดับความสัมพันธ์ จากทูตเป็นอุปทูตตอบโต้เขมร ตอนนี้นะระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย ไม่คุยกันแล้วนะ นะครับทั้งสองฝั่งไม่คุย คุณเห็นพฤติกรรมเขมรมันน่าตัดความสัมพันธ์ด้วย นะครับ อ่าน่าจะปิดสักประมาณปีหนึ่ง หรือปิดถาวรตลอดไปไม่ต้องไปเจรจาไม่ต้องไปคุย คนไทยนะครับนิสัยคนไทยเนี่ย ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะต่อให้เกลียด แสดงสัญลักษณ์ เชิงสัญลักษณ์ในรูปแบบอื่นดีกว่านะครับ อย่าเอาเงินมาเผาโชว์คิดว่าตัวเองหล่อคิดว่าตัวเองเท่นะครับ มันสะท้อนให้เห็นการศึกษา ความต่ำทรามของเขมรมากกว่านะครับ อ่าอย่างเด็กกลุ่มนี้นะครับถามว่าในโซเชียลเขมรเนี่ย เขามีการแชร์ก็มีแต่ อินฟลูเอนเซอร์ดังๆนะ เอาไปกดแชร์ เพื่อตอบโต้ไทย นะครับอ่าปลูกความเกลียดชังไทย ถามหน่อยเขมรเนี่ย เกลียดไทย ไม่ชอบไทยตอนนี้แล้วจะไม่เข้ามาประเทศไทยเหรอครับอีกไม่นานก็เข้ามาเหมือนเดิม ยิ่งมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะจะทำให้คนเขมรในประเทศไทย ที่ยังไม่ได้กลับไปเขมรเนี่ยจะเดือดร้อน อ่ะเหยียบธงชาติไทย เผาเงินบาทไทยเนี่ย ผมบอกเลยนะครับปัญหานี้มันจะลุกลาม ขยายวงกว้าง ท่าทีของประเทศไทยตอนนี้คนไทยตอนนี้จับตาเขมร อ่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยเรื่องการเมืองในประเทศไทยเนี่ยคือเบรกไว้ก่อน ตอนนี้นะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยเดินต่อเนื่อง ฮุนเซนเนี่ยโพสต์ลงนะครับประกาศตัดความสัมพันธ์ระหว่างสองตระกูลฮุนเซนกับตระกูลชินวัตร อ่า ถามว่าฮุนเซนเนี่ยคือจุดยืนฮุนเซนเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะทั้งพ่อทั้งลูก ไม่เคยที่อยากจะคุยกับไทย เพราะว่าเขาเอาเรื่องเขตแดน พื้นที่นะครับเอาพื้นที่เขตแดนทั้งหมดเนี่ย เอามาเป็นเรื่องสำคัญ คำว่าเพื่อนไม่ได้สำคัญแล้วนะครับสำหรับฮุนเซน อ่าตอนนี้ขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ อ่าสามัคคีกัน อย่าแสดงความอ่อนแอ แล้วเขมรมันจะได้ใจ เพราะผู้นำมันเนี่ยโห ผมบอกเลยนะเขมรเล่นการเมืองเนี่ย เล่นเหมือนเด็กตั้งแต่ผู้นำประเทศ เรื่องเล็กๆผู้นำ ออกมาแสดงความคิดเห็นอ่าอย่างเช่นหลวงหลวงตาเห็นไหม หลวงตาเนี่ยโอ้โหทำคลิปนะครับอ่าสื่อไปถึงผู้นำกัมพูชา ขอถวายชีวิตตายอยู่ในเขมร เห็นไหมครับโพสต์ต้อนรับเลยคุณเห็นไหม อันนี้คือเขมรเขาปลุกกระแสความเป็นชาตินิยม ถ้าเอ่ยชื่อว่าไทยหรือสยามนี่นะครับเขาสู้ตายนะ นะครับ จากนี้ไปนะครับสำหรับเรื่องเขมรนะครับที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ แต่ลำบากมากขึ้น แล้วเอกสารต่างๆนะครับอ่า เอ็ม โอ ยู ต่างๆเนี่ย เขมรอยู่ไม่ได้แล้วนะ เพราะตอนนี้ปอยเปตเนี่ยเห็นเลยข่าวว่าปิดแล้วนะคนไทยเข้าไปก็ไม่ได้ อ่าเขมรตัดน้ำตัดไฟตัดทุกอย่าง อ่าผมอยากให้รัฐบาลไทยแข็งๆนะครับ ตอบโต้กับประกาศเลยนะครับตัดความสัมพันธ์กับเขมร อ่าไม่คบเขมร อ่าตอนนี้ท่าทีมันต้องแบบนี้ครับ ถ้าเราไปอ่อนแอไปนั้นนี้กับเขมร ไม่ได้แล้ว ให้ผู้บัญชาการทหารบกนะฮะผบทบนะครับ จัดเต็มเลยนะครับจัดเต็มตอบโต้ไปเลยครับ อ่าขึ้นป้ายตัดความสัมพันธ์ตัวนี้ทั่วโลก นะครับทุกท่าน ตอนนี้ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ ทั่วโลกเขาวิจารณ์ผู้นำเขมร เรื่องคลิปเสียง ตอนนี้ในประเทศเขมรเนี่ยฮุนเซนออกมาโพสต์บอกว่าคนที่ปล่อยคลิปเสียงเนี่ย ตอนนี้มีความผิดฮุนเซนบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนปล่อยตอนเนี้ยฮุนเซนบอกว่าคน ที่มันไส้คนไทยมันไส้คนไทยที่วิจารณ์ผู้นำปล่อย ฮุนเซนเนี่ยหนึ่งไปโทษนักข่าว ปั่น สองไปโทษคนที่ปล่อยคลิปฮุนเซนบอกว่าตัวเองไม่ได้ปล่อยพอเจอนานาประเทศเขาวิจารณ์ อ่า วุฒิภาวะความเป็นผู้นำผู้นำความน่าเชื่อถือของผู้นำทั่วโลกเขาวิจารณ์ฮุนเซนตอนนี้ไปโทษคนอื่นละ นะครับ อันนี้คือนิสัยและสันดาน พฤติกรรมเขมรที่ออกมาเผาเงินเนี่ยมันไม่แปลกครับเพราะผู้นำมันก็คล้ายๆกันนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสบายดีสวัสดีครับ